สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2568 นะคะของชาวราศีมังกร ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ การดูดวงในครึ่งปีหลังของปี 2568 ของชาวราศีมังกร ก็จะเน้นนะคะดวงดาวนะคะที่มีการเคลื่อนย้ายที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นดาวดวงใหญ่หรือว่าดาวดวงเล็กๆ โดยจะพูดถึงนะคะในแต่ละเดือนนะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคม ไปจนถึงเดือนธันวาคม ส่วนภาพรวมนะคะโดยละเอียดก็สามารถติดตามได้จากคลิปรายเดือนกันนะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในครึ่งปีหลังนะคะของปี 2568 ก็มาเริ่มกันในเดือนกรกฎาคมปี 2568 นี้เลยนะคะ เดือนนี้นะคะก็จะมีดาวหลายดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัส ดาวพระเกตุดาวพุธ และดาวศุกร์นะคะ ไปรวมตัวกันอยู่ในราศีเมถุนภายใต้ภพอริ ดังนั้นนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวราศีมังกรนะคะ คุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหา หรือมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่อาจจะติดขัดในชีวิต หรืออาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อย แล้วก็มีความวุ่นวายเข้ามาหลายอย่าง และที่สำคัญนะคะก็คือตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมเป็นต้นไป ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรถอยหลัง ดังนั้นนะคะ ชาวราศีมังกรช่วงนี้นะคะ ก็อย่าได้ใช้ชีวิตแบบประมาท อย่าได้ไว้ใจใครนะคะ และก็อย่าเชื่อใจคนง่ายๆ เพราะคำพูด และก็จะเป็นเดือนนะคะที่ห้ามใจร้อนโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้เงิน หากคิดจะวางแผนนะคะ จะใช้เงินเพื่อไปลงทุนทำอะไรก็ตาม เดือนกรกฎาคมนะคะ คุณต้องทบทวนนะคะ คิดให้ดีก่อนนะคะ ที่จะจ่ายเงินก้อนใหญ่ออกไป และยังไงก็ต้องระวังคนใกล้ตัวนะคะ อาจนำความเดือดร้อนเรื่องการเงินมาให้กับคุณก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เดือนกรกฎาคมก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง เพราะว่าดาวอังคารดาวเจ้าเรือนพันธุ และก็ดาวเจ้าเรือนลาภะจะโคจรเข้าสู่ราศีกันนะคะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นมหาจักร ก็จะส่งผลดีนะคะ ให้คุณในเรื่องของความโชคดี อาจจะได้โชคใหญ่เกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เนื่องจากว่าดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักโคจรเข้าสู่ภพอริ ดังนั้นนะคะ ก็อาจจะยังเป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกร มาต่อกันนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นนะคะในเรื่องของทางไกลต่างประเทศ ดังนั้นนะคะ หากใครคิดอยากจะไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าหากอยากมีทำธุรกิจออนไลน์ เดือนสิงหาคมนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ มีโอกาสที่จะทำได้สำเร็จ เดือนนี้ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ และก็มีมาตรฐานเป็นราชาโชค ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกร เรียกได้ว่าคุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานเข้ามาแบบกระทันหัน และดาวศุกร์นั้นนะคะก็ยังส่งผลนะคะในเรื่องของเสน่ห์ส่งผลในเรื่องของความรัก ก็จะทำให้ชาวราศีมังกรจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น เดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่คอยดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของการเงินและโชคลาภในช่วงปลายเดือนสิงหาคมก็มีโอกาสจะได้รับทรัพย์ได้รับโชค มาต่อกันนะคะในเดือนกันยายน เดือนนี้ดาวเสาร์ดาวประจำตัวนะคะของชาวราศีมังกรจะถอยหลังนะคะเข้าสู่ภพการเงินของคุณอีกครั้ง เดือนนี้นะคะคุณก็จะไปให้ความสำคัญในเรื่องของการหาเงินหารายได้เป็นพิเศษ และดาวเสาร์ก็จะโคจรร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ก็จะส่งผลนะคะให้หลายคนอาจจะเริ่มคิดการใหญ่ หรืออาจจะมองเห็นนะคะช่องทางในการสร้างอาชีพเสริม แต่อย่างไรก็ตามดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินในเดือนกันยายน จะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ในภพมรณะ ดังนั้นนะคะ หากคุณคิดวางแผนอะไรไว้นะคะ ก็อย่าทุ่มเทลงไปนะคะ จนหมด เพราะอาจจะขาดทุนได้ หรืออาจจะเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ส่วนในเรื่องของการงานก็จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือคุณอาจจะต้องเดินทางไกลเพราะการทำงานก็ได้ ส่วนในเดือนตุลาคมนะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกร คุณจะให้ความสำคัญนะคะในเรื่องของการทำงานเป็นพิเศษ เนื่องจากดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะกับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงาน จะโคจรเป็นเกษตรสลับเรือนกันและกัน ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะก็จะโคจรนะคะเข้าสู่ราศีพิจิก มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดังนั้นเดือนตุลาคมนะคะจะเป็นเดือนที่ชาวราศีมังกรจะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา และที่สำคัญนะคะ เดือนนี้นะคะ ดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาราศีเกิด และมีมาตรฐานนะคะทางดวงดาวเป็นมหาอุด จึงเป็นเดือนนะคะที่ชาวราศีมังกร คุณจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือสนับสนุน หลายๆอย่างในชีวิตจะดีขึ้น จะมีความลงตัวที่มากขึ้น หลายคนก็จะมีโอกาสได้เปลี่ยนงานที่มีความมั่นคงขึ้น เดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือนที่คุณจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆในการทำธุรกิจ เดือนตุลาคมจะมีแต่สิ่งดีๆ มีโอกาสดีๆ รวมทั้งโอกาสใหม่ๆเข้ามา จะเป็นช่วงที่ชีวิตนะคะขาขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่เคยร้ายๆก็จะกลายเป็นดีในที่สุด มาต่อกันนะคะในเดือนพฤศจิกายน เดือนนี้เรียกได้ว่าจะเป็นเดือนนะคะที่ดีที่สุดนะคะของชาวราศีมังกร เพราะนะคะจะมีทั้งดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ไปโคจรรวมกันอยู่ในราศีพิจิกภายใต้ภพราภะภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ โดยเฉพาะดาวคู่มิตรนะคะ คือดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงิน จะหนุนส่งให้คุณมีโอกาสจะได้โชคใหญ่เข้ามา ช่วงนี้นะคะ หากคุณคิดอยากทำสิ่งใดก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จ และอีกทั้งดาวอังคารนะคะ ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ส่งผลให้โดดเด่นในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์ บ้าน รถที่ดิน หากคุณขยันนะคะ มีความตั้งใจในการสร้างเนื้อสร้างตัวก็มีโอกาสจะได้รวยกับเขาสักที เดือนพฤศจิกายนก็ถือได้ว่าเป็นเดือนนะคะ ที่มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามา หรืออาจจะได้รับมรดกได้รับทรัพย์สินต่างๆเข้ามา ก็มาถึงเดือนสุดท้ายนะคะของปี 2568 กันแล้วนะคะ เดือนธันวาคมเดือนส่งท้ายปลายปีนะคะ 2568 ของชาวราศีมังกร เดือนนี้นะคะก็จะมีดาวหลายดวงนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพวินาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวพุธนะคะ และก็ดาวศุกร์ เดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ จะได้เดินทางไปทำบุญ หรือว่าจะได้เดินทางไกล และดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณก็โคจรกันอยู่ในภพการเงิน ดังนั้นก็แปลได้ว่าชีวิตของคุณก็ยังมีความก้าวหน้า ดวงชะตายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จในงานที่ทำ มีเงินเข้ามานะคะ ให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในเดือนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของความรัก ก็ต้องระวังในเรื่องของการมีรักซ้อนกันให้ดี ส่วนคนที่ยังโสดก็ต้องระวังจะไปเจอกับคนที่เจ้าชู้ แล้วก็มีครอบครัวมาแล้ว จะมาหลอกให้คุณรักให้คุณหลงก็ได้นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชะตาในครึ่งปีหลังของปี 2568 ของชาวราศีมังกร และฝากติดตามดวงรายเดือนนะคะในทุกๆเดือนกันด้วย ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง และฝากกดติดตามช่องให้ด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ จะกด Super Thanks สนับสนุนช่องก็จะยินดีเป็นอย่างยิ่ง